สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาที่สวนผลไม้ของผมนะครับ ที่ อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งสวนผลไม้แห่งนี้นะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับเป็น พื้นที่ที่ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ แล้วก็ฝนก็จะตก มากกว่าปกตินะครับ ครับนี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับที่ผมปลูกไว้ประมาณ 20 ต้นนะครับ ก็จะเหลือต้นนี้ต้นเดียวนะครับ แล้วก็เขาก็น่าจะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็จะมีเงาะนะครับที่สำคัญ ซึ่งตอนนี้เงาะนะครับกำลังออกลูกนะครับกำลังออกลูกแล้วก็กำลังจะสุกนะครับ ที่ผมปลูกไว้ประมาณ 20-30 ต้นนะครับ แล้วก็บางต้นเนี่ยเขาก็โดนปลวกกินนะครับ แล้วก็เขาก็ขึ้นมาใหม่ ส่วนบางต้นที่ยังเหลืออยู่เขาก็ออกลูกนะครับ นี่เห็นไหมครับต้นเล็กๆนี่ก็จะ ลูกเขาดกนะครับ ลูกเขาดกแล้วก็รสชาติตรงเงาะของที่นี่นะครับ เขาจะไม่ฉ่ำน้ำนะครับ เขาจะไม่หวานฉ่ำเลยนะครับ แต่เขาจะแห้งกรอบแล้วก็หอมมันนะครับ ซึ่งเป็นรสชาติพิเศษของเฉพาะเงาะที่นี่จริงๆครับ สำหรับ เงาะนี้นะครับ ผมมีแผนว่าผมจะ พอลูกเขาสุกมาเนี่ยผมกะว่าจะเปิดสวนนะครับ ให้ สำหรับนักท่องเที่ยวเข้ามาทานเข้ามาซื้อได้นะครับ ตามขอบๆเนี่ยผมก็ยังปลูกอินทผลัมไว้ด้วยนะครับ ก็โตแล้วครับปีนี้ครับ
ต้นอะโวคาโดนะครับ
ต้นอะโวคาโดนะครับ ต้นโตแล้วครับ เขากำลังจะออกลูกแล้วครับ แล้วก็ผมก็ปลูกไว้แล้วก็ขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าต้นแรกเนี้ยผมเป็นการทดลองปลูก ปรากฏว่าเขาโตได้ผลดีนะครับ โซนอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันนี้นะครับ ผมก็จะปลูกผักหวานไว้ตอนที่ปลูกไว้ประมาณ500 ต้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก300นะครับ ประมาณ300ต้น แล้วก็ในสวนผักหวานนี้นะครับ ผมก็จะปลูก น้อยนานะครับ ปลูกไว้เพื่อเป็นพี่เลี้ยงของผักหวานครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณมากครับ